สวัสดีครับทุกๆท่านที่ติดตามชมในรายการเล่นไปบ่นไปนะครับช่องช่อง Savior Entertainment นะครับ แล้วนี่คือเกม The Order หนึ่งแปดแปดหก เดี๋ยวแปลเป็นภาษาไทยคือ The Order สังเลย
Galahad, come in.
หนึ่งแปดแปดหก นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเล่าในช่วง cutscene นี้ก่อนดีกว่า คือ cutscene นี้น่ะ
Galahad, acknowledge.
คือเขาเล่าเรื่องราวก่อน
This is Command.
ที่กาลาฮัดจะโดนจับ
I read you, Percival.
แล้ว ก็หาว่ากาลาฮัดเนี่
Enjoying a stroll in the park, are we?
ย โดน
Nothing quite like a chilly London morning to stimulate the senses.
โดนแบบ จะเรียกไงอ่ะ เป็นกบฏ
Not to interrupt your little constitutional, but
ทรยศ พวกกลุ่มของ The Order นะฮะ
we have confirmation of multiple marks at Grosvenor Square.
ก็อันนี้คือจะ เล่าประมาณว่า ในภารกิจนี้เนี่ย
What are the motives?
เราให้ไปตามหาพวกกลุ่ม
Rendezvous at the United India House with Igraine and Lafayette and contain the threat.
พวกแบบ United Indian ซึ่งจะเจอกับอีเกรนด้วย
Do you have it in sight?
ซึ่งอีเกรนเนี่ยก็คือผู้หญิงหญิงสาวที่เราเจอใน part ที่แล้วนะ ที่บอกว่า เฮ้ยกาลาฮัดอย่าห้ามทำอย่างนั้นนะ อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เราก็ดูรอบด้านก่อนให้แบบว่าเราแบบ basic basic ว่าเรามองอะไรยังไง คือพูดง่าย คือฝึกการบังคับ
Right in front of me.
Good.
ตัวในตัวเกมแบบช่วงแรก
Assess the situation once there and proceed with caution.
ๆ ก่อน แต่ขอบอกเลยครับ ว่าเกมนี้เป็น
Did Nicola provide you with armament?
เกมที่ คือต้องเรียนรู้การบังคับของตัวเกมค่อนข้างเยอะพอ
Yes,
สมควรเพราะว่า
S six M two Falchion.
ถ้าแบบว่าเราไม่เล่นแบบว่าเราไม่รู้อะไรเลย
Good. A Falchion secondary audio should help.
เนี่ย เวลาเรา เล่นไปเรื่อยๆนะ อย่างเช่นเวลากดพวกแบบ เอ พี เอส ใช่ไหมคือไอ้พวก ที พี เอส
We may be pursuing Battle Knights,
อันนี้เราขอเลยว่าเกมนี้เป็นเกมแนว
but they remain civilians.
พี ทีพี เอส นะ ที พี เอสเนี่ยมันเป็น
Use non-lethal force wherever possible.
เกมแบบว่า เวลาเราเล่นไปเนี่ย เราจะต้องแอบซ่อน
Understood.
ตัว
Are you joining us?
แอบยิงก็เหมือนพวก
I have a small matter to attend to.
เกมแนว Assassin's Creed Unity อะไรประมาณนี้นะ
I'll find you afterwards.
En route now.
ก็
Galahad out.
เดี๋ยวย้อนมาที่ภารกิจนี้อีกอันหนึ่งนะ คือภารกิจเนี้ยเขาบอกประมาณว่าเราต้องไปหาอีเกรนก่อน แต่ว่าระยะทางที่ไปหาอีเกรนค่อนข้างไกลพอสมควรนะ อ่า เดี๋ยวเราเข้าในเนื้อเรื่องกันเลย มา เดี๋ยวเราดูซิว่ากาลาฮัดจะเจอจะเจออะไรบ้างมา อืม โอ้โห น้ำ คือต้องเข้าใจก่อนว่าประเทศอังกฤษนี่ฝนตกตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะก็สามเหลี่ยมเปิด โอ้โห มีซีนเปิดประตู เขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่กราฟิกเข้าขั้นแบบว่าไร้ที่ติเลยนะฮะ คือสวยแบบเหมือนจริงที่สุดแล้วว่าตอนเนี้ย แต่บางคนอาจจะเบื่อก็ได้อ่าแต่สำหรับผม ผมซื้อเกมนี้แล้วไม่เบื่อแน่นอน เสียตังค์มาเยอะๆแล้วแบบมา มาแบบอันนี้อะไรวะ <laughs> มาเบื่อไม่ใช่ฮะอ่า ภารกิจมาแล้วครับ ให้หาอีเกรน แล้วก็เดินลงไปเรื่อยๆอ๋อสวัสดี
Morning.
นี่คือชุดสมัยก่อนนะครับ พวกชุดของพวกคนอังกฤษ ใส่เอี๊ยม <laughs> ไม่รู้จะสุภาพไปถึงขนาดไหนวะ <laughs> อันนี้เราก็ลงเจอ
Good day, sir.
ง่ายหวัดดีวันดีนะท่าน ต้องเข้าใจก่อนว่ากาลาฮัดเนี่ยเขาแบบเหมือนเหมือนชนชนชั้นสูงแบบว่า คือเป็นที่รู้จักของคนอื่นนะนะ ก็เรียกว่าเซอร์เรียกว่าท่านท่านกาลาฮัดท่านอะไรอย่างนี้นะเราได้บังคับคนที่แบบว่าบุคคลผู้สูงศักดิ์ด้วยนะ สุดยอดไหมล่ะ <laughs> อันนี้เราก็ไปเรื่อย คือเอาจริงๆนะ ในห้องนี้แบบว่าสวยมากอะ อันนี้กดซ้ำกดอะไรเนี่ย อ๋อ ต้องกดค้าง มันคืออะไรวะ ปล่อยไปก่อน น่าจะเป็นพวกข้อมูลอะไรของมันก็ไม่รู้
I'm on my way down to the street.
เอาล่ะ เดี๋ยวเรากำลังเข้าตรง
Acknowledge.
อันนี้ละ เข้าตรงถนน ดูภาพให้ดีๆนะฮะ สวยมาก คือดึงประสิทธิภาพของ พี เอส โฟร์ ออกมาสุดขีดเลยทีเดียว อ่ากระโดด โอ้โอ้โอ้เออโอ้ ยังกระหัดคือยังคืนฟอร์มไม่ได้นะฮะ <laughs> กระหัดยังคืนฟอร์มไม่ได้ โอ้ สุดยอดเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ลงไปเรื่อยๆ ขณะที่กระหัดลงไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ต้องเจอบันไดนรก <laughs> บันไดที่แบบขึ้นไปไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามันสูงชันจริงอะไรจริงนะฮะ ลงไป อืม เอาละ กดโอ เอสโอ สวยจริง
Galahad, Igraine, any word from Lafayette?
กระหัด ตอนนี้ใกล้เข้าใกล้อันนี้หรือยัง ไม่เลย
Same here. He's probably off somewhere gallivanting.
อ่า นี่คือเสียงอีเกรนนะฮะ
Well, himself.
อืม เดี๋ยวนี้เปิดอะไร
I know you're concerned.
เปิดแล้วครับ
He's a good lad.
จุส อะไรเนี่ย
If you say so.
ก็เป็นข่าว ทั่วไปนะฮะ
In any case, I have no time to look for him.
เกี่ยวกับชาลีดิ เกน
I'm assigning the last two constables to their posts.
ก็เกี่ยวกับเรื่อง Golden Thread อะไรของมันไม่รู้ เอาพูดง่ายๆคือเป็นข่าวสมัยก่อนนะ ก็พวกแบบ แผ่นพิมพ์ทั่วไปอะไรอย่างนี้ มันไม่ได้สำคัญอะไรมากมายสำหรับตัวเกมก็เป็นแค่เครื่องประดับเท่านั้นเอง ภาพสวยมากอะ คือไม่รู้คุณจะสรรหาความว่าสวยของเกมนี้ยังไงครับ คือตั้งแต่ที่เกิดมาไม่เคยเจอเกมไหนที่บอกว่าภาพสวยขนาดนี้มาก่อน โอ้ อ่านี่คุย แต่ว่าด้วยความที่ภาพสวยนะครับทำให้ เอ็น พี ซี ที่ที่เราเห็นนะ มันไม่บ้าพลังเหมือน Assassin's Creed Unity ที่แบบว่า เอ็น พี ซี มึงจะเยอะไปถึงขนาดไหน อันนี้ก็ย้อนในช่วงที่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ก็ นำหน้า Assassin's Creed Unity ไปประมาณร้อยปีนะฮะ คุณอะไรครับคุณพี่ ขอเสือกบ้างอะไรบ้างนะฮะ เรามีบัตรเสือกนะ บัตรเสือกเข้าใจหรือเปล่า
Why would they
ถ้าใครที่เป็นแบบรุ่นผมแล้วเนี่ย
Galahad!
อ้าวหวัดดีกลาฮัต
See that you cordon off the entire district, and do it.
ไปไป อันนี้เราก็คุยเจอแล้วฮะ นี่ ครับ
How did you arrive here so quickly?
คนที่ชื่ออีเกรน ก็คุยไป นะ
Skill, love.
เออมัน เป็น skill แห่งความ
I must admit, you do move fast for a man of your age.
รัก เอาล่ะ ฉันเชื่อ แต่ไป เองได้ไหม
Nobody cares to be reminded of his decrepitude by a fair damsel.
เราจะให้เชื่อไงฮะ
My lord,
โอ
this damsel would never be so callous as to do such a thing.
้ ทหารหญิงคน เนี้ยจะให้ดี
Sure, is he?
ไงอืม
Would you ever?
แปลไม่รู้เรื่องเลย ก็อย่างที่บอกอะตัวซับมันเล็กจังไร
Who are the marks?
ไอ้ใครอะ
Bedlamites running amok.
เอาล่ะเดี๋ยวเราวิ่ง ไป
Percival thinks it could be a rebel subterfuge. Let's hope you haven't lost your edge.
เออแล้วจะให้ ทำไงเหรอ
Remember who trained you?
ไม่มีการเปิดหรอก
He was the best
เขา คือคนที่ดีสุด
in his day.
Was.
และใครอ่ะ
You're still pretty good.
อืมมันเป็นเรื่องที่ ดี
I'm better.
แต่เราดีกว่า
Yes, ma'am.
โอเค
Gray, come in.
ท่าน ทุกคน เข้าไป
Acknowledge, Percival.
เอาละเดี๋ยวเรานำหน้า
Multiple escapees spotted at the east entrance of the United India Underground Station.
เข้าไปตามที่เป็นไป ได้
Intercept with caution.
ภารกิจต่อไปนะ
Understood.
น่าจะให้ลงข้าง ล่างนะครับ
Come on, Gray.
ลง ตรงรถไฟฟ้าไปใต้ดิน
Let's move.
เราก็ลงไป เรายังเดินเรายังวิ่งเอ้าวิ่งได้แล้วแต่เรายังวิ่งไม่ได้นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
We seldom see them, but it is reassuring to know they're here to protect us.
โอเคฮะ อืมโอ้ยเมื่อไหร่จะอ๋อวิ่งแล้วเย้ เย้ในสุดก็วิ่งได้แล้วโอ้โห กว่าจะรอตั้งนานครับกว่าจะวิ่งได้โอ้โห รอรอเวลานี้มานานละ
Once we're inside, don't let anyone else through.
อย่าให้เขา เข้าไปได้
Sure you don't need help, love?
อันนี้ก็เราจะเข้าในเขตห่วงห้าม
Do you mean a strong man to take control of things?
แล้วมันหมายความว่าไงสำหรับคนที่ แบบว่า
Just stay out of our way. I'd hate for you to get shot by mistake.
ออกไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราโชว์เอง
Trouble.
มีอะไรปัญหาอะไรเหรอ
The usual trigger-happy mercenaries.
The United India Company prefers its minions enthusiastic.
โอ้โห ไปยากอะ
The last thing we need is a band of hired guns causing more havoc.
มันเป็นเรื่องว่า ละเอียดอ่อนมาก
I've told them to remain on lockdown.
อ่ะเดี๋ยวเราบอกตอนหลังล่ะ โอเคฮะ เข้าไปข้างในเลย เราได้วิ่งเลยครับตอนนี้ อืมเอาใครกินอะไรใครกินอะไร เกิดอะไรขึ้น อันนี้คือรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ โอ้โห สุดยอดสุดติ่งได้จริงสวยมาก นี่มันแบบเมืองสมัยก่อนเลยอ่ะ เอาเอาเอาทำอะไรครับเฮ้ย โอ้
Galahad, take cover!
เอาละ take cover คุ้มกันเอาไว้อืม
Let's get to work.
อ่ะเดี๋ยวเวลาทำงานแล้ว fuck off เดี๋ยวเวลายิงครับเดี๋ยวเวลายิงแล้วโอ้รอเวลานี้มาแล้วละมายิงนะครับปิดปิดกระสุนปิดปิดแล้วเออยิงไม่ได้ต้องเล็งฮะเลยโอ้อ่าโดน headshot ไปเลยมามาอีกที โอ้ยโอ้โหจุกดิโอ้
Reload.
เยี่ยมมาก
Move up.
เอาล่ะเคลียร์แล้วไป เอากราดคุณทำอะไรครับวิ่ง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 อุ้อะไร มาเก็บอาวุธเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้โหแม่ง ตั้งด่านอย่างงี้ โอ้ย
Get out of here! Find some weapons!
เอาไปออก ไปออกไป
You two!
มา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 
Get your asses over here!
แล้วมา
I need help!
อันนี้มันเริ่มปิดแล้วปิด
Come on,
มาไปเร็ว
go!
มาครับเดี๋ยว เวลาประจันบานแล้วคุณเมย์
Let's go, you bloody bastards!
อ่ามา ดิเย่เย่อ่าหัวแตกไปเลยโอ้เย่มาอีกโอ้เอามาเลยโอ้เย่อ้าวโอ้โห
The rifle. More Escapees coming from the alley.
ยิงไปเรื่อยๆ ตอนนี้เจอ
Some are heading for the atrium.
มันกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ โอ้ shit อืม reload อึส วิ่งฮะ โอ้ ไม่เป็นไร โอ้ shit ยิงยิงอ้าวโอ้โอ้โอ้เออมาอีกดิ โอ้อ้าวโอ้โอ้ โอ้
Street clear.
เอาละ ถนนนี้ขี่ได้แล้วไป
There are more in the court.
มา โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้
Atop the stairs.
มันมีพวกคนข้างบน โอ้ยมันมาโอ้โหมาเป็นพวกเลยแล้วเราต้องสู้กับไอ้ใช้ปืนปิดปิดปิดแค่นี้เนี่ยปืนกระปิดกระปอยนะปืนฉีดน้ำอ่ะโอ้เชิดโอ้โอ้ หัวแตกไปเลย มาอีกดิ โอ้ชิดโอ้ชิดขี้ครับอยากกินขี้มากเหรอ โอ้ย อืมโอ้สีเลือดจริงนะจริงนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ไม่อ้าเออโอ้ โอ้เดี๋ยว เออเออ ไม่โดนหัวเลย
I don't have a clear shot.
อ้าวโอ้โอ้โอ้ ชิต อ๋อมีปืนไรเฟิลนะไม่ใช้ตั้งนานเลย <laughs> ก็ต้องกดปุ่ม direction ขวานะเออเย้เย้ เย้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  ไอ้มันนี่ตายแล้ว
Enemy down.
ผู้ศัตรูตายหมดแล้ว ต้องใช้อ่าในที่สุดก็มีแล้วไปได้ฮะ เดี๋ยวต้องคุ้มกันก่อน ทำเป็นล็อกแมน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขี้โอ้โอ้ โอ้โดนยิงแล้ว เอาละเย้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  ไม่โอ้ โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โอ้ มามาอีกเออ เย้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 
Escapee neutralized.
เอาล่ะทุกคนตายหมดแล้ว วิ่งไปไม่มีอะไรเลย หวังว่าจะเจออะไรที่แบบเซอร์ไพรส์อีกนะ อืม ดอกไม้หอมจริง กินอะ สุดยอด <laughs> มันมันกำลังมาแล้วเหรอโอ้ยังมีศัตรูอีกเหรอ อ้าวมีคนให้ตายดิ
More in the atrium.
เอาละเราเข้าไป
We should move in.
เราต้องไป ไปฮะ ไม่ต้องกลัวอะไรนั้นไปเรื่องเลย กดกดสามเหลี่ยม เออ เอาเอาดิ้นอะไรนะ
They've locked the door.
มันล็อกประตู
I can hear more commotion inside.
เอาละแล้วเวลาขึ้นมาเอาเอาเอาโอ้โอ้โอ้ แล้วทำไงครับ
Hurry.
ไป
More Bedlamites inside.
เข้าไปข้างในแล้ว เดี๋ยวเวลาบุกกดสามเหลี่ยมเออเอาละยิงกด อาร์ หนึ่งฮะแต่เรากดไม่ทันเออ โอ้โหเมื่อกี้มี quick time event ด้วย หลุดไปเลยกดสามเหลี่ยมแล้วก็กด อาร์ หนึ่งเย้ ปล่อยนี่ไปนะระเบิดปืนลูกซองอัดลม <laughs> มันดีอะไรดีนะอ่านี่ก็ไปแล้วอุ้ย แสบแสบด่างเหรอแสบด่างไม่ตายเดี๋ยวฮ่าฮ่านี่แล้วก็ไปเรื่อย อุ้ยอุ้ยเอ้าอีเกน ให้ตายดิอีเกนเป็นไรโอ้ เป็นไรไหมโอเคไหมให้ตายดิโอ้โอ้โอ้อ่าข้างในมีครีมเซเลบของทัพทีมอยู่ครับสามารถดื่มได้นะฮะดื่มแล้วบอกว่าแผลหายเลยอันนี้คือเรื่องจริงสำหรับในเกมนี้อันนี้จริงซึ่งครีมเซเลบในเวอร์ชันนี้ก็เป็นครีมเซเลบแบบขั้นเทพเลยนะเป็นครีมเซเลบแบบสีดำ <laughs> ก็ บรรจุเป็นน้ำอ่ะ
Let's get rid of this scum.
เออเดี๋ยวข้ารอเวลานี้มานานแล้วมา ได้เวลา
Smoke grenades.
ปล่อยระเบิดควันไปเลยนั่นแหละมา กดขึ้นฮะแล้วก็ ปล่อยระเบิดควัน โอ้คว้างระเบิดควันไปแล้วคว้างระเบิดควันไปแล้ว
All right,
บูม
let's go.
ระเบิดควันในเกมนี้เขาบอกเลยว่ามันใช้ได้ผลจริงๆอ้าวงงกับระเบิดระเบิด ระบบแบบนี้เชี่ยเออบอกจะออกได้คือจะบอกว่าระเบิดควันอ่ะ มัน ในเกมนี้มันคือมันได้ใช้ได้ผลจริงๆไม่ใช่แบบว่าปล่อยแล้วบอกว่ามันไม่มีอะไรผลเหมือนพวกเกมพี วีอืมเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวก็เวอร์เย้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 เออตายไปเลยเอ๊ะนั่นอะไรเนี่ย อือหือโอ้ยิงหลายตานะฮะกระสุนมันหมดได้ไง โอ้เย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 ้อ้าหัวแตกไปเลย ศัตรูตายแล้วสวยจริงเลยจริงนะสำหรับเกมนี้ เขาว่ากันว่าดึงประสิทธิภาพของ PlayStation โฟร์ ออกมาได้เยอะพอสมควรแต่ไม่รู้มันจะเยอะไปหรือเปล่าเพราะว่าคือภาพเนี่ยมันเหมือนแบบว่าเรากำลังดูภาพยนตร์เลยทีเดียวโอ้โหโอ้โหชุดนอนเหรอชุดนอนเก่งกับชุดนอนนั่นแหละ ก็เขาบอกกันครับว่าชุดนอนที่เราเห็นนะครับก็คือเป็นพวกฝ่าย rebel หรือหรือพูดง่ายๆคือพวกฝ่ายกบฏนี่เองกบฏอะไรก็ไม่รู้ก็ตามในเรื่องเขาบอกว่ากบฏก็คือกบฏอะนะอ่ะโอเซ่ มันมาเรื่อยๆมันมากับฝูงแมงวันเลยครับหนูตัวใหญ่ใหญ่ สวยจริงเลยจริง โอ้อืมตัวตีไม่มีไม่มีผลนะไม่ใช่เกม stealth นี่ โอ้มันมันอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ยโผล่มาดิแน่จริงก็เก่งดิแมนหรือเปล่าอะแมนหรือเปล่า รู้นะว่ามีอะไรมีจุดสองห้อยอยู่ตรงเป้าใช่ไหมล่ะโผล่มาเย่ๆเออสิบกันทีนี้เราก็ให้ตามอีเกรนต่อนะฮะอืม โอเค อีเกรนฮะอีเกนมานี่ดิมาแล้วอีเกนเฮ้ยอีเกน โอเคอีเกนโอ้อีเกนอยู่ไปถึงนี่ละ เอาละเดี๋ยวเราต้องเคลียร์พวกทีนี้อีเกนก็พาเราขึ้นลิฟต์นะครับลิฟต์นี่บอกว่า
We should clear the second floor.
วินเทจ จริงเลยจริงสุดยอดมากเอาละเราขึ้นชั้นสองกันเถอะคืออาจจะถูกใจกับพวกฮิปสเตอร์นะ <laughs> อ๋อนี่คือระบบลิฟต์ของมันคือคันโยกนะโยกเงี้ยโอ้โหให้ตายดิเจ๋งว่ะอืม
Everything to your liking thus far?
ฮิปสเตอร์แบบว่าคือฮิปสแตกเลยละ
Ordinary London morning.
อันนี้ก็พูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
Indeed.
Although I do hope that was only the beginning.
โอ้ย ตัวซับเล็กจังไรมาก อันนี้ก็คือพูดเกี่ยวกับ คือทั้งสองก็พูดกันอย่างนั้นแหละ เออ ไม่มีอะไรมากหรอก มันก็ ไม่เกี่ยวกับนี้นะอ่า
Ladies first.
lady first ไป ไม่ต้องแปลนะ lady first ไปเลยผู้หญิงก่อน ผู้หญิงก่อนมันจะไม่ มัน มันไม่ดีอ่ะ มันต้อง lady first ก่อน เพราะว่าคนก็ใช้เยอะ lady first อ่ะ
Think we'll get to shoot a few of them rich folk?
อ่า รู้สึกว่าเราจะเจอพวกไฟนี่นะ อะไรเนี่ย ต้องกดสามเหลี่ยมนะครับ สามนี้คือกดสามเหลี่ยมเลยเพื่อบอกว่าซิกซี่อ้วหัว
Say no.
หัว หัวหลุดไปเลย แล้วก็ได้ได้เวลาอันนี้อีกแล้วอืม เป้าหมายคืออะไรเนี่ย ให้เคลียร์ใน ชั้นสองเคลียร์ชั้นสองฮะ แต่ต้องรอดูก่อนว่าพวกแบบฝ่าย rebel อยู่ตรงไหน อ๋ออยู่นี่ซิกซี่เออ เออเย้ โดนไปแล้วฮะ กะลานี่เก่งจริงเลยจริง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหเลือดเลือด แต่ชุดไม่เป็นอะไรฮะ ชุดคือยังไม่ยิงโดนคุณโอ้ขี้ โอ้โห หิวขี้ครับคุณกาลาฮัท <laughs> ท่านกาลาฮัทหิวขี้อ่ะ reload เอ๊ะทำไม เฮ้ยทำไมปืนปืนนี้คือมันยิงแบบตัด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 ไม่ยิงรัววะ สงสัยอาจจะโจมตีแรงพอสมควรนะฮะเดี๋ยวมาแม่ง อ้าวปิดปิดกระปิดกระปอยจุดสองห้อย ใช้ปืนจุดสองห้อยเหรอโอ้ยเดี๋ยว มันไม่โผล่ขึ้นมาครับ มันไม่แมนจริงอะไรจริงนะอันนี้อ๋อเราต้องวางแบตแม่งเลยเยี่ยมันตายไปแล้ว โอ้โหแม่งมันมามันอยู่ตรงฝั่งนู้นนะ โอ้ยมันป๊อตจริงอะไรจริงนะ
Room clear.
อ้อฝั่งนี้เคลียร์แล้ว เปลี่ยนเป็นอาวุธพกก่อนดีกว่าปืนพกอ่ะวิ่งไงเนี่ยอ๋อก็สามเหลี่ยมปึ๊ส อันนี้ให้ใช้ back back sight back sight ก็คือเวลากด แอล หนึ่ง อ่ะแล้วก็แล้วยิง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 แม่งเลยโอ้โหล้มไปแล้วฮะแล้วก็หันยิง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 ก็เหมือนแบบว่าติด overdrive ในเกม Call of Duty Advanced Warfare นี่เองโอ้ shit เย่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 เออ reload ต่ออ่าเย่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 เออเย่โอ้สามตัวไม่เป็นไรเย่เย่โอ้ shit reload กระดิ่งเย่เย่เย่โอ้ไม่โดนเลย เย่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 
Target!
โอ้น่าเบื่อกับเกมแนวๆนี้ครับเกม ที พี เอส ไม่ชอบเลยเกมแบบว่ายิงบุคคลที่สามไม่ชอบอ่ะจริงๆเออ มันมันยังไงไม่รู้อะคือมันไม่ใช่ เอฟ พี เอส อ้าวหัวแตกไปเลย โอ้ fuck เลยครับเย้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  reload กระดิ่งเย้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 เออโอ้ไม่ตายไม่ตายเออในสุดก็ตายสักทีโอ้สุดยอดเลย ไปฮะอืม ใช้นี่ดีกว่าปืนลูกโม่ปืนลูกโม่แม่งแรงจริงในจริงเปิดว่าใครเนี่ย
You two.
อ๋อ
Sir.
เซอร์
Downstairs. There are civilians who need your assistance.
ตอนนี้เราก็ คือตอนนี้เราก็จะต้องไปข้าง
Sir,
ล่าง
General Lafayette is in the next room.
จะเล่นมาเฟียอยู่ตรง ห้องที่สองฮะอืม ห้องอะไรวะเนี่ย
You're joking.
ฮะ คุณนี่แบบว่าตลกมากเลย อ๋อ
Is there a single woman in this city he won't try to seduce?
อันนี้ก็คือแบบว่า
He's your problem now.
คือพวกแก๊งเรา อ่ะมีอยู่คนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่ามาแบบจีบสาวอยู่
Do try not to lag behind.
เวลาเล่นนี่เวลานี้เนี่ยนะจีบสาวอยู่
Lafayette.
แล้วอ๋อชื่อลาเฟสนะครับ
Ah,
อ่ะ
monsieur, uh, this lady requires my attention.
เอาท่าน อ่ะคนเนี้ย
Marquis,
ผู้หญิงคนเนี้ยจองแล้ว
your attention is required elsewhere.
ฮึมเอาละไปได้ แล้ว
I assure you, mademoiselle, that only the vow of fidelity prevents me from accepting your invitation.
อ๋อเดี๋ยว เราต้อง ลาก่อนนะคุณพี่ เราไปทำภารกิจกันต่อดีกว่าโอ้มา
Oh, Marquis, you mustn't leave now.
คี เอ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งหนีไป
Unfortunately, my lady, my duty
นั่นละ
compels me elsewhere.
หน้าที่ของเรา เดี๋ยวเราก็จะอยู่เข้าใกล้เอง โอ้โห จุ๊บโอ้โห นี่ถ้าเป็นผู้หญิงผู้หญิงสมัยก่อนคือเวลาแต่งตัวนี่คือแบบปกปิดมิดชิดแบบนี้นะ ไม่เหมือนสมัยนี้ สมัยนี้คือ แบบว่า
Most fetching, was she not?
วับวับแวมแวมแบบ
I hadn't noticed.
สุดยอดอย่างที่เห็นเนี่ยนะ
That is because you are not a Frenchman.
You are the most American Frenchman I have ever known.
อันนี้เรา ก็เจออเมริกันหายอะไรไม่รู้
I am a lover of liberty, mon ami.
A proper knight must learn to curb his passions.
ก็คนนี้ครับก็เป็นพวก แบบ
Without passion, monsieur,
อยู่ใน
a man cannot fight.
เป็น คนจากอเมริกา แล้วก็
You do not fight men.
นิสัยของเขาเนี่ยออกแนวแบบว่ารัก
Men have brains, what does it matter?
อิสระอะไรประมาณนี้แต่ว่าเขาก็อยู่ในหน่วยหน่วยอัศวินของเนี่ยครับอัศวินถือปืนนะอืมคือต้องเข้าใจก่อนว่าอันนี้คืออัศวินนะครับ
Vive la liberté!
อัศวินยุคใหม่ <laughs> อัศวินถือปืน ปืนแบบว่าปืนจุดสองห้อยไม่รู้เปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ละเดี๋ยวรู้สึกว่ากาลาฮัตจะเจออะไรบางบางอย่าง
Strange.
มันมาละโอ้ shit holy fucking shit เดินไปเดินมา ว้าว ภาพสวยจริงในจริงนะฮะ คนที่เล่น พี เอส โฟร์ นะครับ ก็แบบว่าขอแสดงความยินดีด้วยที่ซื้อเกมนี้มานะ เพราะว่าเกมนี้คือเหมือนว่าเราดูหนัง เราสามารถ rerun ดูหนังได้แบบไม่มีที่จำกัด แต่ว่าถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้พวกแบบเกม multiplayer อาจจะบอกว่าเราไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่
Let's go.
ซึ่งเราก็เคยเล่นเกมแบบแนวๆเนี้ย แต่ว่าต้องเป็นแนว multiplayer เท่านั้น ถ้าเป็นแนวเนี้ยแล้วก็มาเล่น single player อาจจะบอกว่าเราสู้กับคอมมันจะไม่มัน แล้วนี่มันก็ไม่ค่อยมันจริงๆหรือเปล่า
Marquis, you and Lady Igraine take that entrance.
ทีนี้เขามอบ หมายภารกิจ
I'll go through this one and sweep for any remaining escapees.
ต่อนะครับ ให้เราอ่ะเข้าไปในโซนของชั้นใต้ดินไปแล้ว
Oui, monsieur. Sir.
เพราะว่าเรากำลังเจออะไรบางอย่างที่บอกว่ามันผิดปกติ อ่า เราต้องถืออาวุธฮะ อาวุธแน่นอนครับ ปืนนี่เลยปืน
Air Command to all knights in the vicinity of Mayfair.
ไรเฟิล
Sentinels are continuing their overhead sweep.
แล้วก็ลงไป ข้างล่างนะครับ ไป เรื่อยๆ แล้วก็จะพบ กับความสุขสยอง
We will alert you to any sightings of the escaped patients.
ก็เหมือนว่าคือมันเป็นคำเตือนที่เราจะเจอที่บอกว่าสิ่งผิดปกติข้างในนี้
Acknowledge.
อ่า สิ่งผิดปกติไม่รู้ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวดูกัน เดินไปเรื่อยอืมบรรยากาศวังเวงอย่างนี้ อือหือวังเวงจริงในจริงฮะ โอ้ไม่อยากจะเจออย่างนี้เลย อะไร เออเรามีภาคีอยู่แล้วจะไปกลัวทำไม กลัวอะไรวะ
Are you making any headway?
เอาล่ะกาลาฮัดตอนนี้เราไปอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
Lafayette and I have decided to split our search.
อ๋อเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ นั่นแหละ
But I have not met any resistance yet.
ทีนี้เราก็ไปอยู่ฝั่งนี้แล้ว แต่ไม่ทันฮะ อืม ต้องขออภัยด้วย ก็เหมือนประมาณว่า คือพวกแก๊งภาคีของเราก็ไปอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่ากาลาฮัดก็จะดูตรงฝั่งนี้อ่า ขึ้นไป อุ้ย อ๋อต้องต้องไปฝั่งนู้นเอออย่างนี้เอง เกมนี้ครับคือถ้าบางคนอาจสงสัยว่าทำไมเกมนี้มันมี Quick Time Event เยอะจังเลยเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเกมนี้คนสร้างคือ God of War ทั้งสาม สอง สามภาคไม่รู้นะแต่ว่า
I had a feeling I'd beat you here.
คือเกมนี้พวก God of War เนี่ยมันมีพวกแบบ
Remember,
Quick Time Event เยอะพอแรงอยู่แล้ว
you prevails.
พอมาเกมนี้ก็คือ Quick Time Event มันก็เยอะพอกันแต่ถ้าถามว่ามันเยอะแบบน่าเกลียดไหมบอกเลยว่ามันไม่น่าเกลียดเท่า Resident Evil ภาคหกครับ จริงๆมันคือ Quick Time Event แบบว่าสมชื่อจริงๆโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเจอแล้วฮะ เฮ้ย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 อะไรเนี่ยเอ้าโอ้โอ้ เป็นมนุษย์หมาป่าไงวะเนี่ย
One of our escapees is a half-breed.
ทุกคน รู้สึกว่าเราจะเจอพวกพวก สายเลือดเครื่องสายเลือดครึ่ง half-breed ไม่ใช่มั้งถ้าเป็นสายสายเลือดแบบว่า ครึ่งคนครึ่งสัตว์อะไรประมาณนี้มั้ง น่าจะเป็นมนุษย์หมาป่านะอันนี้โอ้โห นั่นไงมนุษย์หมา มันมีมากกว่าหนึ่ง เราต้องจัดการมนุษย์หมาป่าแน่ๆฮะ werewolf werewolf
Are you near
โอ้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 ยเชี่ย
Some time to reach.
อ้าวโอ้ยเชี่ยแม่งเอายิงยิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แม่งเก่งจริงเลยจริงต้องต้องกด X นะที่แบบสีสีแดงเย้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 โอ้ โอ้โอ้ก็เอาละกดสามเหลี่ยมเย้มึงจะได้ตาย มึงต้องตายกันตีกูเลยเย้ ว้าเย้ โอ้โหแม่ง มีอะไรแบบลับๆเยอะนะ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่รู้อ่ะอ้าวโอ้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 เอ้ยกดเย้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 เออเอออืมไม่แดกกูหรอกมาดิโอ้โหแม่งโอ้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 ยชิตอ่าอ่าแม่งใครจะเล่นตุกติกอะไรวะ โอ้แม่งยากอย่างนี้เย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 ้กดเย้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  โอ้โหแม่งเอ้ย ตายอ่ะโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้โห คนตีจริง โอ้ แม่งโผล่มาแบบยากขนาดนี้นะเย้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 กดเล็กอ้าวโอ้ แม่งเอ้ย ยากจริงในจริงฮะตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เย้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 เอ้ยกดอ่าตายไปแล้วหนึ่ง กดสามเหลี่ยมเดี๋ยวเวลามึงต้องตายก็เต็นกูแม่งเลยเย้ เย้ โดนไปแล้วโอ้โห เอาละมันเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้อ่ะเย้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 อู้อ๋อกด X คือแบบว่าหลบหลบ อย่างนี้นี่เอง เริ่มเริ่มชินแล้วเริ่มชินกับควิกทางเย้เย้เย้โอ้ไม่ได้แดกกูหรอกฮ่าฮ่าฮ่าแย่ไม่ได้แดกกูหรอกแย่ มันมันล้มแล้วแล้วก็ แล้วแทงมันเลยเย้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  เออ มาดิแทงกูไม่เซอร์ เอาล่ะเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้เองเย้เย้เย้อยู่บ้าอะไรเนี่ยเรากำลังสู้กับปีศาจอยู่เนี่ยโอ้โหโอ้มันอ้าวอ้าวโอ้โอ้โอ้ shit อืม อ๋อ อ๋อ อ๋อเย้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 ตา ล้มไปแล้วแล้วก็ มึงต้องตายเอ้า เฮ้ย มันไปนู่นแล้ว มันต้องรีบไปฮะต้องรีบไป
Monsieur!
ท่าน
What happened?
มันเกิดอะไรขึ้น
I slew most of them. The last one got away.
มันมีพวก มันมีพวกสายเลือด
Igraine up, come.
ครึ่งคนครึ่งปีศาจอยู่
I'll head up to street level and keep after him.
เอาละมันขึ้นขึ้นไปตรงนี้แล้ว
You two go that way and head him off.
ถนนแล้ว อ่ะ
Understood.
อันนี้ก็ให้นำหน้าไปก่อนเลยแล้วก็ต้องนี่ฮะกาลาอาต้องใช้ปืนพิเศษแล้ว ขึ้นไปขึ้นไปโอ้โอ้ ภาพมึงจะสวยไหมเจอแล้วฮะนี่ คือคนคือสัตว์โอ้ไม่ โดนโดนแสงอาทิตย์ไม่เป็นอะไรนะฮะสุดยอดเลยโอ้โห ตอนนี้ศัตรูมันวิ่งไปเลยครับเราต้องรีบไปเร็วๆเลยเยี่ยมาอืมโอ้ยขึ้นไป ตามทำกลางความโกลาหล มันมาอีกแล้ว มันกำลังหนีนะครับมันกำลังหนีอยู่มันไม่ได้ต่อต่อสู้กับเราเฮ้ยแปลกนะ มันต้องต่อสู้กับเราดิเออ มันเกิดอะไรขึ้น เอาล่ะเราต้องรีบไปเรื่อยๆเลยไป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 โอ้เย่ไปเดี๋ยวถึงที่สุดในโลกเลย โอเคครับมากระโดดอู้เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมันจะมาแล้ว เราต้องยิงครับชาร์จแล้วก็ปา โอ้ตายแล้ว อ๋อต้องรีบชาร์จแล้วปล่อยเลยโอเคอีเหี้ยอ่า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  โอ้แม่ง quick time event จริงเลยจริงฮะ อืม โอ้โห โหจริงเลยจริงฮะเนี่ย โอ้อะไรเนี่ยอืมเอ้า ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย หรือว่าตัวที่ผมพบเจอเหรอ
Everyone all right?
ทุกคนปลอดภัยไหม เออ
Percival,
เออเพสเวล
neutralize the threat on our side.
ตอนนี้เรากำลังค้นบางคนที่แบบว่ามันผิดปกติ โอ้เยี่ยม
I managed to capture one
เอาล่ะ ตอนนี้เรากำลังแบบเก็บของพวกนี้อยู่ ไม่
Let's go.
ไปกันเถอะ โอเค เราไปกันละอืม ไว้แบบค้างคาครับ เอ้ย อันนี้คือยังสงสัยอยู่เลยนะ <laughs> แหมสงสัยจริงในจริงฮะ อืม ทีนี้เราก็มีการกู้อะไรบางอย่างหลังๆนี้
I thought the Order of Her Majesty's Royal Knights might be mixed up in this affray.
We had reason to suspect a rebel incursion, Commissioner.
อ่ะ
An elementary conjecture.
โอ้ย แล้วไง
In that event,
บางครั้งเนี่ยไอสิ่งเนี้ ยมันก็จะเป็น
perhaps this might be of interest.
คำตอบให้ได้นะ ลองดูสิ อืม ลองดูกันดิ
Whitechapel.
Purely circumstantial, of course.
อืม ปลอกคอ เนี่ยเหรอ
I call it evidence.
อืม มันน่าจะมีอะไรบางอย่างแน่
Well, circumstantial evidence can be a tricky <laughs> animal,
โอ้ มันเป็นของที่บอ กว่า
my dear Sir Percival.
มันไปไม่ ได้
You may think it is pointing at one thing, but shift your
แต่ไม่เป็นไรแต่เราจะได้
point of view slightly and
เจออะไรบางอย่างที่ บอกว่าสุดยอดจริงเลยจริง
you may find it pointing in an equally uncompromising manner at something entirely different.
เพราะ นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของพวกบอกว่า half-breed เท่านั้น
Please,
อืม โอ เคขอบใจมากสำหรับคำ
indulge me with your musings, Commissioner.
พูด เอาล่ะ แต่ว่า พวกกลุ่มกบฏเนี่ย
Well, first the rebellion, and then this Jack
มันกำลังจะทำอะไรบางอย่าง ให้
and the Ripper murders.
เราแบบ
Mm-hmm.
แปลกๆไป
And then this.
มันเป็นเรื่องที่บอกว่ามันน่า กลัวมากเลย
Strange, don't you think, that Whitechapel has become the
ดูดิ คนตายเต็มไปหมดเลยอ่ะ
epicenter of
เนี่ย
our recent conundrums?
แต่ว่าเราต้องแบบว่า
We must examine
เก็บข้อมูล
every clue now,
แล้วก็เราก็เดี๋ยวดูวิจัยอีกรอบหนึ่ง
you see.
แต่ว่า
We meet in council two days hence.
ทำให้รอบคอบล่ะ อืมแต่เราต้องรายงานให้
If you would do us the honor of presenting your findings.
ภาคีรับทราบแล้ว โอเค
You can expect me
อ่าท่าน
at Westminster. Over here, sir.
อืม
Do excuse me.
ขอโทษด้วย
Where have you been?
แต่ดูดิดิ
Bloody London traffic.
เอาล่ะ
Mon général, one of the other half-breeds that escaped through Hyde Park.
ตอนนี้เราเจอพวกบอ กว่า half-breed เนี่ยมันอยู่ ตรง
We must pursue them.
No.
อะไรวะ
Mais notre devoir est de les poursuivre, monsieur.
ไหนวะเนี่ยสวน
Marquis,
สวนอะไรบางอย่างสวน
nous ne chassons pas des Anglais sur le nouveau continent.
แบบ เออเฮ้ย public bar แล้วกัน
Votre témérité sera requise par un moment opportun.
สวนสาธารณะ เออ บางทีก็แบบว่างงจริงอะไร จริง
Oui, mon général. I will be governed by your advice.
Sir Percival,
เอาล่ะ เราชัวร์อยู่ ว่าจะเป็นยังไง
I'm sure you will appreciate that for the time being, this must remain a police matter.
อืม โอเค
Of course.
เอาล่ะ เรียบร้อยละ บางอย่างมีผิดปกติ
Something's amiss. The underworld in Whitechapel is known to give safe harbor to the rebellion.
อย่าให้แบบ ลาด พลาดสายตาล่ะ เพราะว่าพวกกลุ่มกบฏ เนี่ย
Precisely what troubles me.
มันกำลัง มัน กลายร่างเป็น
Why would so many half-breeds be found in Bedlam?
half-breed ให้ ได้ อืม
Some things we need to find out for ourselves.
โอเค
You heard Commissioner Doyle.
แต่ว่าเราต้องบอกว่าสืบสวนเรื่องนี้ให้เรียบร้อยก่อน
It's a police investigation now.
ก่อนที่เราจะเจออะไรบางอย่างที่บอกว่าผิดปกติมากกว่านี้
Knights do not relinquish their authority to bureaucrats.
โอเคนะ
Percival is right.
มา
This matter should be brought before the council.